ตา
อย่าผิดสัญญากันแล้วกัน
ม อัตราสัญญากูนี้เอิง หนึ่งเอิง ตามสัญญา ตามอัตราสัญญากูนี้เพราะแม่ หมดที่ จะอบ นาปธรรม นะหมดนะปัญญา นะแม่จำต้องทำนะว่า ไปตามที่ลูกบรรยาย พอแม่ได้เงินนะจากลูกแล้วได้เงิน จากลูกแล้ว ก็รีบเร่งแจว รีบขวนขวาย รีบลงจากบ้านนะของลูกชาย นางใจหาย ห่วงสามี ห่วงสามี พอผ่านนะบ้าน นะพอหมอ ผ่านร้านยาพอดีเลย เปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นะ พอผ่านบ้านนะของอภอหมอ นางไม่รีรอ ใจร้อนจี ร้องบอกหมอจ๋าว่าช่วยฉันทีเพราะว่าสามีฉันไม่ สบาย
นาฝ่ายว่าหมอ ไม่รอช้า
รอได้ยังไงนะหมอ
ฝ่ายว่าหมอ ไม่รอช้า
รอไม่ได้หมอ
เรื่องยก เรื่องยามนะ จะหาย
เร็วๆเลยหมอเร็วๆเออ
ยาหม้อยาเม็ดเครื่องเพศยาไทยนี่
ทำไม
ยายแจม
หมอ
ยายแจม
เร็วๆที่หมอฉันจะรีบลุกทำจ๋า
ยายแจม แกจะเอายาอะไรเนี่ยแกมาหาฉันในวันเนี้ย
อย่า อย่า
แกมีตังค์หรือเปล่า
มีจ้า
แกเนี่ยนะมีตังค์
ฉันไป
แกไปเอามาจากไหนแกบอกฉันมาดิ
ฉันไปเคยยืมไปกู้ลูกชายมาจากหมอ
แกไปกู้เงินลูกชายแกมาซื้อยาให้ผัวแกเนี่ยนะ
ฉัน ก็ลูกนะเขาไม่เป็นไรหรอกหมอแต่เขา
เอ
ลูกสะใภ้
ฉันได้กู้มาห้าร้อยพ่อหมอจะซื้อยาไปให้พ่อบ้าน อาการแย่แล้วตอนนี้
เอาอย่างนี้ยายแจ่มเอ้ย
จ้า
ฉันเห็นใจแกว่า แกนี่เป็นคนน่าสงสารแกมีลูกกี่คนละเนี่ย
ฉันมีลูกอยู่คนเดียวจ้ะพ่อหมอ
โอ้โหเรามีเมียมีลูกแล้ว
ก็ตอนแรกตั้งใจจะให้เขาบวชเตรียมซื้อผ้าไตรเรียบร้อยแต่ลูกเขาไม่อยากบวชเขาจะแต่งงานฉันก็เลยต้องตามใจไม่อยากขัด
แล้วเงินที่ได้มาจะซื้อยาเนี่ยแกไปเขายืมลูกมา
ไปกู้ลูกเขาเอานิ้วโป้งฉันกดในในกระดาษนะพ่อหมอ
เงินซื้อยาต้องถึงขนาดกู้ลูกเลยเชียวเหรือ
อ่ะ ก็ลูกชายนะ
อ้าว
เขาเขากลัวว่าฉันจะโกง้
โอ ยน่าสงสารเอาอย่างนี้ยายแจม
จ้า จ้า
วันเนี้ยนะ
จ้า
เป็นวันสิ้นปีเก่า
จ้า
เดี๋ยวฉันจะ จัดยาให้แกฟรีๆเลย
จริงนะพ่อหมอ
แต่ว่ายาบางอย่างเนี่ยมันแพงนะสิ
ยังไงนะพ่อหมอว่ามาเถอะ
ก็ แกมีพวกมีหมู่มั้งไหมล่ะ
ฉัน ก็ ก็
จริงๆจะไม่อยากได้เงินแกละสงสารแก
ถ้าว่ากันตามกลกนะพ่อหมอ
เออ
ฉันก็มีพวกอยู่รอบๆวัดจันทร์ในนี่แหละ
เออแกลองลองไป ไปบอกกับเขาที่เผื่อจะได้เนี่ยโอ้โหยาบางตัวเนี่ยมันมันแพงนะเตรียมสั่งมาจากเมืองจีนนู่นนะ
ฉัน ก็เขาเคยช่วยเหลือฉันบ้างข้าวบ้างน้ำบ้างแต่ไม่รู้วันนี้เขาจะยังต่อสายใยหัวใจไมตรีกับฉันหรือเปล่า
แกลอง เออลองลองถามดูสิเผื่อเขาจะให้สักคนละยี่สิบ เผื่อจะได้สร้างกุฏิก็หลวงพ่ออีกสักหน่อย
พ่อพ่อแม่พี่น้องชาวจันทร์ในจ๋า
เออลองลองบอกกับเขาดูสิ
หมอเขาก็
ทำไมนี่อย่าหวาดหวั่นเฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้
อ๋อ อันไหน
ยาย นี่เดี๋ยวเองฟังเดี๋ยวเราจะให้เงินยายแทนนี้นั้นเองไม่ต้องกลัว
พูดจริงหรือพูดเล่น
เดี๋ยวยาเดี๋ยวจะให้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เองไม่ต้องไปทวงยาย
อ๋อ
เออถ้าเดี๋ยวเรา จะให้ถ้าเงินยายแทนอันนี้นั้น ตัวของท่าน นะอย่าเสียใจ
ถ้าได้เงินแล้วไม่เสียใจแล้วนะเออมีอะไรว่ามาเลย
เงินห้า
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิ
โอ้บัง โทษโทษที โทษทีครับโทษที
กุมาโมหะพลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังสนตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทังจะวินายกัญจะตันเตนะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันธรายาจะวินาสเมตุธัมโมทัจโจโยวิยตัสสะสันตุทันเตติโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทลาสกาเลสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปตาลังอุปสันตธาหังตันเตจัสสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโก โล กัสสะปะโกปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยจะโกจะสวะขาตธัมมา งวินิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาเส ปฏิติตังเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันธะ ยาจะวินาสเม ตุ สัมพุทเท อาทเวสัญจตวาทสัญจะสหัสเก ปัญจสตสหัสสานินามามิสิลสา หังเตสังฆามันตสังฆาจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเท อา จะปัญ สันจะจตุเวสติสหัสเกตัสสะสหัสสานินามามิ สิลสา อาหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอา นานามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวา เทอุปัตตเว อเนกาอันตราย ปิวินาสันตุอาเสสโต สัมพุทเท นะโมตระสเต ปัจจ ตาวิสสห เก วิสติสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสัง ฆันจะสัง ฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตเว อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโตนะโม พุทธะ มาสสวะขาตาเสวะเตติตนะโมมหาสังฆาสาปิสุทสีลเตติโนนะโมโอมาตยาราทัสสะรัตนาตยาสสะทุกังนะโม โอมะกาเตตัสสะตัสสะวะตุตยาสปินะโม การาปภาเวนะวิคาชันตุปปัต นะโม การานุภาเวนะสุขติโห ตุสัพ